เล่นละครผีนักแสดงกลัวผีไหมฮะ
โอ้ยจะเหลือ
ส่วนใหญ่ใช้คำว่าส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่
ฟิล์มกลัวไหม
กลัวครับ
<laughs> แล้ว
เชื่อกลัวไหมครับ
ฮะ ถ้าระหว่างผีกับเมียพี่กลัวเมียมากกว่า
ผมเชื่อครับ
ตอบได้ดีค่ะ
<laughs> ครับผม อยู่บ้านกลับไปบ้านยังหลอนเลยอันนี้จริงไหม
ไม่รู้คนอื่นเป็นหรือเปล่าแต่นุ่นเป็นเพราะว่านุ่น
ครับ
ด้วยความที่เราเชื่อมิตินี้แล้วเราก็มีความเคารพแล้วเราเวลาซ้อม
ใช้คำว่ามีความเคารพนี่แปลว่ากลัวจริง
เราเคารพค่ะแล้วเราก็พอเวลาซ้อมอะพี่มัน
ฮะ
เขาซ้อมอะนุ่นก็ไม่เคยเจอที่เนี่ยเขาจริงจังกับ production มาก <laughs> ขนาดตอนซ้อมคือไฟเอยเสียงเอยคือมาเกือบเต็มแล้วอะค่ะ
มากับเต็มแล้ว
เราก็แบบกลัวแล้วเวลากลับบ้านมันตอนแรกไม่ได้รู้สึกแต่พอจะอาบน้ำอย่างเงี้ย
ฮะ
มันก็จะมีความมืดอยู่คนเดียวมันก็แบบอ้าวหลอน
เดี๋ยวนะพี่นุ่นอาบน้ำปิดไฟเหรอครับ
ไม่พี่ก็เปิดนิดเดียวแต่มันเหมือนแบบ มันจะมีจังหวะที่เราหลับตา มันเหมือนแบบไม่เป็นกันหรอเวลารีบสมมติว่าล้างหน้าเอาแค่ล้างหน้าแบบสมมตินี่เป็นกระจกใช่ป่ะ ต้องทำใจแป๊บนึงว่าเหมือนแบบอ่ะรีบๆแล้วก็ มองอะไรอย่างเงี้ยนี่ขนาดบ้านตัวเองนะ
เอาพวก <laughs> แต่ฟิล์มไม่เป็น กลับบ้านหลอนไหม
ไม่ได้เป็นแบบพี่นุ่นแต่ว่าเป็นอีกคนละอาการผมใช้คำนี้ดีกว่า
เป็นยังไงฮะ
บางทีแบบเรานอนเราอยู่บ้านเรานอนคนเดียวใช่ไหมครับเราว่าเตียงมันใหญ่เวลาเราดึงผ้าห่มมาอย่างเงี้ยแล้วมันเหมือนผ้าห่มมันติดเราก็ชอบคิด อย่าปล่อยมานะอย่าดึงไว้จะนอนแล้ว
มันติดเพราะมีใครไปนอนข้างๆคุณเปล่า
พูดอยู่ว่านอนคนเดียว
เอ๊ะ
หรือบางทีแบบด้วยความที่พื้นบ้านเป็นพื้นไม้แล้วไม้อะตอนกลางคืนอะเพราะเหมือนมันคายความร้อนมันจะลั่น
มันเอียก
อ่า
แล้วก็ปัก
<laughs>
ตลอดเวลาคือเสียงมันหรือบางทีแบบอะไรหล่นใส่หลังคาอะไรอย่างเงี้ย ก็สะดุ้งตื่น
อย่างนี้ตอนเล่นตอนซ้อมเหมือนครั้งแรกก็ต้องมีแบบอาการแบบวีดวายกันแบบว่าสนุกสนานเลยใช่ไหม
คือตอนแรกๆมันยังไม่มันยังแค่ท่องบท
ท้องบท
blocking อะไรเงี้ยแต่พอทำไปสักพักหนึ่งเราจะเริ่มปิดไฟจริง
อ่าฮะ
เริ่มอะไรมันก็จะแบบรู้นะว่าใครเล่นอยู่รู้ว่าเดี๋ยวเราต้องเข้าฉากต่อแต่แบบ
อ่าฮะ
ถ้าเมื่อไหร่เราหลุดความเป็นตัวละครแล้วเป็นตัวเองอ่ะมันจะมีความแบบทำไมมืดจังวะ
<laughs>
ทำไมตอนซ้อมไม่เปิดไฟวะเล่นเหมือนจริงเลยว่ะอะไรเงี้ย
อ๋อถึงว่าเวลาอยู่ในห้องซ้อมนั่งทำสมาธิตลอดเวลาเพื่อ คือนอกจากความเป็นมืออาชีพแล้วเพื่อไม่ให้ตัวเองกลัวผีนั่นเองฮะ
เขาเรียกข่มใจตัวเอง
คือถ้าเป็นตัวละคร ในเรื่องชื่อพี่ดาวพี่ดาวจะมี
ครับ
character บางอย่างที่แบบอยากเจออยากเห็น เล่าสิฉันอยากฟัง
ท้าทาย
ท้าทายแต่ถ้าเป็นพี่นุ่นศิลภัยก็คือเอ้ย <laughs> อะไรเวลาซ้อม run จริงๆในห้องอะนุ่นจะแบบเป็นตัวละครตลอดเวลาเพราะว่าถ้าเป็นตัวเองมันจะแบบ
มันจะกลัว
panic นิดนึงอะไรอย่าง
มัน
ผมรู้
เงี้ยค่ะ
จะกลัว
สาเหตุแล้วว่าทำไมพี่นุ่นชอบไปนั่งสมาธิ
อย่าไปแซวพี่นะ
คือแสดงว่าตัวจริงเราเป็นคนขี้กลัวขี้ตกใจ
นุ่นกลัวทุกอย่างที่ เห็นไหมไม่มาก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 
ไม่มาโอเคโอเคโอเค
ไม่
โอเค
อย่างนี้ใช้ได้
มากมาก
เดี๋ยววันนี้ผมจะบอกตั้ม
อย่างนี้ใช้ได้
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
เตรียมตัวไว้ตั้ม
<laughs>